อย่างน้อยๆมิคาสะเองก็ควรลืมเรื่องผู้ชายเลวๆที่ทำให้เธอร้องไห้แล้วไปมีความสุขจะดีกว่านะ แต่แหม เดี๋ยวเธอก็คงไปเจอคนที่ดีกว่าแล้วอาจรักจนหัวทิ่มเลยก็ได้มั้ง
ไม่เอา
เอ๊ะ
แบบนั้นไม่เอาเด็ดขาดมิคาสะจะไม่มีผู้ชายอื่นเนี่ยนะ อยากให้มองฉันคนเดียวไปทั้งชีวิตเลยต่อให้ฉันตายไปอย่างน้อยก็ อยากให้จมปลักอยู่กับฉันไปสัก10 ปีเลย
อ๋อ งั้นเหรอ ไม่นึกว่าจะพูดอะไรดูไม่จืดขนาดนั้นออกมา
ที่พูดเมื่อกี้อย่าไปบอกมิคาสะเชียวนะ ฉันก็อยากให้เธอมีความสุขจริงๆนะ แต่แบบ มันก็โถ่เอ้ย ไม่อยากตายเลย อยากอยู่กับมิคาสะ ยังอยากอยู่กับทุกคนอยู่เลย
อย่าเพิ่งยอมแพ้แล้วหาทางอื่นเถอะอาจมีทางอื่นอยู่อีก
ไม่ได้หรอกคนอื่นๆเองก็คงไม่อยากตายเหมือนกันกับฉันนั่นแหละ แต่ว่า ฉันกลับ
ฮะ
80% ฉันเหยียบคนบนโลกจนตายไป 80% แล้ว
ทำไปได้ยังไง เอเรนทำไมอะ
ก็อย่างที่บอกไป ฉันพยายามขุดรากถอนโคนมนุษย์ทั้งหมดบนโลก และให้พวกนายมาหยุดเอาไว้ ผลก็คือฆ่าไป 80% เท่านี้อารยธรรมบนโลกภายนอกก็ถดถอยไปอยู่ระดับเดียวกับเกาะพาราดี หรือก็คือ เท่านี้ก็จะไม่เกิดสงครามที่พวกนายจะโดนแก้แค้นฝ่ายเดียวแล้ว แต่ความขัดแย้งจะไม่มีวันหมดไป
พูดอะไรของนายนะ จะบอกว่าที่พวกเราทำมาทั้งหมดมันสูญเปล่าหรือไง ช่างเถอะนะเรายังหยุดการนองเลือดที่ยังไม่เกิดได้นะ
หยุดไม่ได้หรอก พวกนายจะช่วยมนุษยชาติได้แค่ 20% เท่านั้น มัน ถูกกำหนดเอาไว้แล้ว
กำหนดไว้แล้วเหรอ นายกำหนดเอาเอง แล้วก็ฆ่าของนายเองไม่ใช่หรือไง
ฉันลองแล้ว ลองไปไม่รู้กี่ครั้งจนหมดหวังแล้ว ยังไงเรื่องที่เกิดก็ไม่ได้ต่างไปจากความทรงจำในอนาคตที่เห็นเลยสักนิด อามิน จริงอย่างที่นายพูดเลย ฉันมัน เป็นทาสของอิสรภาพ
อะไรกัน พูดอะไรบ้าๆออกมา เรา กลับไปแก้ไขไม่ได้แล้วเหรอ ไม่ได้แล้วไอ้แบบเนี้ย แบบนี้มันไม่เรียกว่าจบปัญหา ให้มนุษย์หายไปถึงจะไม่มีสงครามงั้นเหรอ เรื่องบ้าบอแบบนั้นใครมันจะไปรับได้กัน เอเรน จริงอยู่ว่าสงครามนี้ไม่มีทีท่าว่าจะจบเลย แล้วเราเองก็คงต้องผ่านนรกบนดินนี้ไม่รู้อีกสักกี่ครั้งไม่จบสิ้นแน่นอน แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังเชื่อ ว่าสักวันทุกคน จะต้องเข้าใจกันแน่ เป็นแค่ความปรารถนาเล็กๆแต่ว่า คงไม่มีใครเชื่ออีกแล้ว สิ่งที่จะอยู่ในความทรงจำ จะมีเพียงแค่ฆ่าหรือถูกฆ่ามันจะเหลืออยู่แค่นั้น แล้วจะยังมาพูดว่าทั้งหมดคือทำเพื่อพวกเราอีกอย่างนั้นเหรอ
เอเรน คือชื่อของลูกนะ
เปล่า ไม่ใช่หรอก
เอเรน ลูกนะ คืออิสระ
เป็นฉันเอง ที่อยากให้มันแบนราบแบบนี้ ฉันอยากจะเห็นภาพนี้เองนั่นแหละ
ทำไมล่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม แค่อยากทำให้ได้ ไม่ว่ายังไง ทีแรกก็คิดว่าทุกอย่างที่ทำไปก็เพื่อปกป้องพวกนายนั่นแหละ แต่ว่าทั้งซาชาทั้งคุณฮันจิต่างก็มาตายเพราะฉัน แถมยังทำให้พวกนายต้องเข็นฆ่ากับพวกฟล็อกอีกต่างหาก งั้นทำไมกัน ทำไมถึงเป็นแบบนี้กันแน่ ในที่สุดฉันก็เข้าใจ เพราะฉันมันเป็นไอ้โง่ไง เป็นไอ้โง่คนหนึ่งที่ผ่านทางมาแต่ดันได้รับพลังมาครอบครอง ก็เลยคิดอะไรไม่ได้นอกจากจุดจบโง่ๆแบบนี้ คงจะเป็นแบบนั้นแหละ
ผมเข้าใจนะ ถ้าความรู้สึกที่อยากให้คนบนโลกนี้หายไปซะให้หมดแล้วก็ ผมเองก็มีเหมือนกัน
ไม่ต้องมาโกหกเลย อย่างนายจะไปมีความคิดแบบนั้น
เป็นใครก็คงนึกไม่ถึงหรอกนะ เพราะคือวีรบุรุษที่ช่วยมนุษย์ 20% ที่เหลือเอาไว้ แต่ว่า คนที่ให้เอเรนดูหนังสือเกี่ยวกับโลกภายนอกก็คือผมเอง คนที่ทำให้เอเรนใฝ่ฝันถึงโลกอันแสนอิสระไร้ซึ่งผู้คน ก็คือผม
นั่นมัน
ในที่สุดก็สังเกตสักทีสินะทั้งที่มันอยู่ตรงเท้าเราตลอดแท้ๆ แต่นายกลับมองแต่ที่ไกลๆตลอดเลย ขอบใจนะเอเรน ที่ทำให้ผมได้เห็นโลกอีกฟากฝั่งกำแพงให้ผมได้เห็นภาพนี้ พวกเราทั้งคู่คือต้นเหตุของเรื่องนี้ เพราะงั้น จากนี้เราจะอยู่ด้วยกัน ตลอดไปเลยนะ
จากนี้ไป ที่ไหนล่ะ
ก็ในนรกนะสิ ถ้ามันมีนะ แบกรับบาปที่ฆ่าผู้คน 80% เอาไว้ และทนทุกข์ไปด้วยกัน พวกเราสองคน
อามิน หมดเวลาแล้วล่ะ ฉันจะลบความทรงจำตอนนายอยู่ที่นี่ ไว้พอทุกอย่างจบลงก็คงจะนึกออกเอง ขอล่วงหน้าไปรอก่อนนะ ที่นรกน่ะ
อยู่ด้วยกัน ตลอดไป
แผลน่ะหายแล้วเหรอ
เอ๊ะ แอนนี่ เออ ก็มีเวลาให้พักเด้อนะ
อามินก็นึกออกแล้วเหมือนกันใช่ไหม ความทรงจำตอนที่เอเรนมาหาเรา
เขาบอกแล้วล่ะ ว่าผลลัพธ์จากสิ่งที่มิคาสะตัดสินใจ จะทำให้พลังไททัน ถูกลบล้างออกไปจากโลกใบนี้นะ
ฉันนึกออกแล้วนะ เป็นไอ้บ้าที่จริงจังชะมัด เอเรน คนอย่างนายนี่มัน
เอเรนนะ บอกว่าแม่ฉันเองก็กลับเป็นคนแล้วเหมือนกัน
หมอนั่น บอกให้พวกเรา อยู่ไปนานๆแล้วนาย ห่วงอะไรไม่เข้าเรื่องนะ ไอ้คนรีบตายเอ้ย
เหรอ ฉันเองก็อยากให้เขามาคุยด้วยบ้างจังนะ
ยินดีต้อนรับกลับนะลูก
กลับมาแล้วค่ะ คุณพ่อ
ไง พวกนาย ดูอยู่ด้วยงั้นเหรอ เหมือนว่านี่แหละคือบทสรุป จากหัวใจที่พวกนาย ถวายให้
ซาชา
คุณพ่อ
แม่ครับ เหมือนว่าผม จะไม่ได้เป็นไททันเกราะอีกแล้วล่ะ
จริงเหรอลูก นั่นก็ดีแล้วล่ะ ขอโทษ สำหรับทุกอย่างนะไรเดอร์ ไม่มีอะไร ที่แม่ต้องการมากกว่านี้อีกแล้ว
ฉัน ไปก่อนนะ
ฮะ ไปไหนเหรอ
ขืนยังอยู่ที่นี่ต่อไป คงจะหา ที่ฝังศพดีๆให้เอเรนไม่ได้แน่
นั่นสินะ ไปหาที่เงียบๆให้เขา ได้หลับอย่างสงบเถอะ
เอเรนชอบไปเงียบ ที่นั่นเสมอเลยนะ
ผมว่าเป็นที่ที่ดีเลยล่ะ
ฟังผมก่อนเถอะผบ.มิลเลอร์ เอเรนเยเกอร์ตายไปแล้ว พลังไททันเองก็หายไปจากโลกนี้แล้ว ตอนนี้พวกเราเป็นแค่คนธรรมดาครับ
พิสูจน์ได้หรือเปล่าล่ะที่นี่ตอนนี้เลย
ถ้าลองตรวจเลือดดูแล้วก็
บอกว่าที่นี่ตอนนี้ ขอร้องล่ะ ช่วยพิสูจน์มาที ว่าเป็นคน หรือไททัน
ถ้าเกิดว่าทางฝ่ายเรายังมีพลังไททันอยู่กับตัวแล้วก็เราคงใช้พลังนั้นตอบโต้ไปแล้ว ถึงอย่างนั้น ต่อให้โดนหันปากกระบอกปืนใส่แต่เราก็ไม่มีที่ท่าขัดขืน คือเครื่องพิสูจน์เหนือสิ่งอื่นได้ว่าเราเป็นมนุษย์ครับ
เธอก็คือ
ชาวเอลเดียจากเกาะพาราดี อามินอาเลิร์ต ผู้ลงมือสังหาร ไททันจู่โจมเอเรนเยเกอร์ครับ
เป็นเธอเองสินะ คนที่คอยเฝ้าดูในหัวของฉันมาตลอด ฉันว่าความรักของเธอคือฝันร้ายอันยาวนานมากเลย ชีวิตที่โดนพรากไปคงไม่กลับมาอีกแล้ว แต่ถึงอย่างนั้น ที่ฉันอยู่ตรงนี้ได้ก็เพราะชีวิตที่เธอได้ให้กำเนิด หลับให้สบายนะ ยูมิ
3 ปีให้หลังนับตั้งแต่วันที่ถูกเรียกว่าศึกสวรรค์ผ่าพิภพ มีชีวิตที่ถูกเข่นฆ่าไปนับไม่ถ้วน เหล่าผู้คนที่เหลือรอดเอง ต่างก็ทุกข์ทรมานกับบาดแผลที่ไม่มีวันจางหาย ท่ามกลางความสูญเสียนั้นเองก็เป็นไปอย่างที่โลกหวั่น ประเทศเอลเดีย ได้จัดตั้งกองกำลังที่นำโดยกลุ่มเยเกอร์ และสั่งสมอำนาจมากขึ้นทุกวัน เพราะหวาดกลัวการล้างแค้นจากมนุษย์ที่เหลืออยู่อีกฟากของทะเล ผู้คนบนเกาะจึงร่วมใจกันเปล่งเสียง หากชนะก็จะรอด หากแพ้ก็จะตาย ถ้าไม่สู้ก็ไม่มีทางชนะ ต้องสู้ ต้องสู้ แม้ไททันจะหายไปแล้ว แต่ความขัดแย้งจะไม่หายไป เอเรนได้บอกเล่าอนาคตเท่าที่เขารู้ให้กับฉันค่ะ แม้ไม่อาจรู้ได้ว่าอนาคตต่อจากนั้นจะเป็นอย่างไร แต่มีเพียงอนาคตนี้เท่านั้นที่มองเห็นได้ชัดเจนยิ่งกว่าสิ่งใด ผลลัพธ์นี้คงไม่ใช่สิ่งที่เอเรนเป็นคนเลือกคนเดียวอย่างแน่นอน แต่เป็นผลจากสิ่งที่เราทุกคนเป็นคนเลือกเอง ที่ทำให้โลกเป็นเช่นนี้ ดังนั้นพวกเราจึงจำเป็นที่จะต้องสู้ เพื่อที่จะไม่ต้องสู้ไปมากกว่านี้ แม้มันอาจทำให้เราไม่ได้พบกับวันวานอันสงบสุขเป็นครั้งที่สอง แม้นี่อาจจะไม่ใช่ชีวิต